กลั้นจามเพราะเกรงใจอันตรายกว่าที่คิด คัดจมูกในที่สาธารณะ อยากจามแต่ก็เกรงใจคนรอบข้าง เลยต้องกลั้นจามเอาไว้ แต่ทุกคนรู้ไหมว่าการกลั้นจามนั้นมีข้อเสียและอันตรายมากกว่าที่คิด จะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่า แก้วหูทะลุ เมื่อเรากลั้นจาม แรงดันอากาศที่อยู่ภายในระบบทางเดินหายใจจะตีกลับเข้าไปอยู่ในร่างกาย ทำให้แรงดันอากาศบางส่วนอาจจะขึ้นไปสู่บริเวณท่อในหูที่เชื่อมต่อกับหูชั้นกลางและแก้วหู ซึ่งอาจจะส่งผลทำให้หูชั้นในและแก้วหูเกิดความเสียหายจนอาจสูญเสียการได้ยินได้ ติดเชื้อในหูชั้นกลาง เมื่อเรากลั้นจาม เสมหะ น้ำมูก และน้ำลายที่มีเชื้อโรคปะปนอยู่ ก็จะไหลกลับเข้าสู่ร่างกาย พร้อมกับแรงดันอากาศไปยังบริเวณหู ทำให้เกิดการอักเสบที่หู รวมไปถึงการติดเชื้อในหูชั้นกลางได้ ลมขึ้นสมอง นี่เป็นอีกหนึ่งอาการที่อันตรายมากๆ หากเรากลั้นจาม เพราะการจามนั้นจะทำให้ลมตีกลับผ่านท่อในปาก เข้าสู่หูชั้นกลาง ดันทะลุกะโหลกศีรษะเข้าไปขังอยู่ในบริเวณสมอง ส่งผลให้มีอาการหน้าเบี้ยวและพูดไม่ชัด คอบาดเจ็บ การกลั้นจามด้วยการเม้มปากและบีบจมูก อาจส่งผลให้คอได้รับการบาดเจ็บอย่างรุนแรง ส่งผลให้ปวดบริเวณลำคอ อาจลามไปจนถึงขั้นไม่สามารถพูดหรือกลืนอาหารได้เลย
คัดจมูกคิดถึง Nasol Spray กล่องสีเขียวแดง มีตัวยานาฟาโซลินไฮโดรคลอไรด์สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป